สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมคลิปนี้ทุกท่านเนาะครับ ก็มาตกปลา ห้วยสงครามคือเก่าครับผม นี่เนาะครับสภาพ เมื่อกี้ผมถางมาใหม่นิดนึง เฮ็ดทุกมื้อครับ <laughs> จะได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับนี่ก็เปิดช่อง น่าสิอัดปลาได้สบายขึ้นครับเทื่อปลาใหญ่เนาะครับ ก็ นี่เนาะครับทุ่นที่ผมใส่เนาะครับจะเป็นทุ่นหลิวทุ่นชิงหลิวธรรมดานะครับเฮ็ดเองครับ ขอสีก็ อยากห่างแน่อยู่ครับขอสี ห่างเหนือทีก็จะว่า ผมก็ไม่รู้กัน ทีแหละครับ นะครับ ขอมือหนึ่งของผมอยู่3สีครับ3สีเกือบ4สีเนาะครับ ของผู้อื่นเพื่อนหัน สีห่างกว่าผมอยู่2ขอสีผมหมดละ ก็เป็นการตกร้อยครับ เหยื่อก็เป็น ขอบขนมปังเนาะครับขอบขนมปังปั้น แล้วก็นวดผสมน้ำครับผมผสมน้ำนวดนวดให้เหนียวครับ ก็คันชิงหลิวครับผมคือเก่า ครับผม นี่ครับสภาพ โดยข้างเคียงนะครับ ทางนั้นจะเป็นสะดุ้งไงครับนะครับคันสะดุ้งเสาสะดุ้งนะครับ ซีเมนเพิ่นมาเก็บมากู้แล้วล่ะ วันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับอยู่นี่ครับเพราะว่ามันห่มบนมือเนาะครับ นะครับคันเบ็ด คันก็เป็นคัน ลายขอไม่ไพ่ไหมครับ เดี๋ยวมือใดได้อัดพื้นที่โล่งๆผมเสียเบิ่งแอคชั่นขั้นแบบสวยๆเลยครับ เอามื้อนี้ก็ ขออนุญาตประกอบ คันก่อนเนาะครับ ครับผมก็ ประกอบเหยื่อโอ้ประกอบคัน <laughs> ประกอบเหยื่อ นะครับนี่ประกอบเหยื่อ เสร็จเนาะครับ เอามาลองกันเลยครับ เอา โอ้ เห็นอยู่หรอกเนาะครับ ถือว่าสวยงามอยู่ ต้นก็ ตั้งได้โอเคอยู่นะครับ ทีแต่ว่ามันลมครับมื้อนี้ครับ ทุ่นก็ ผมก็เลี้ยวเพิ่นแล้วล่ะ โผล่อยู่นิดนึงครับ เอามันเป็นอย่างสั่น ตกลอยอย่างใดมันโผล่นิดเดียวเนาะครับ คือ มันตกหลุมบ่ อยู่ซื่อหลุมพอดีติเอาโผล่ขึ้นมาละอีกนิดนึง ครับ ก็ลุ้นกันยาวๆครับบ่รู้คือกันครับสิได้หน่อยได้หลายครับ หาอยากหากินได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะเนาะครับ ว่าเพิ่นว่า ปลาตอดอยู่เด้ครับ เมื่อกี้ ทุ่นขยับอยู่ ทุ่นดีดปึ้งกระโดด เอาเก่งเอาอยู่ดู เดี๋ยวนะครับ ผมลืมอันนี้ครับผม ไอ้ตัวนี้นะครับ ที่ผมเฮ็ดไว้นะครับที่ห่วงที่ว่าใส่กระดิ่งนี่นะครับ ก็เอาไว้พ่วงตัวเขาครับสายเซฟตี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับผม ยืด ปึ๊บ รับรองครับไม่มีหลุด ครับเพราะว่า คันชิงหลิวตรงนี้มันสิบ่มีไอ้ ห่วง สายเซฟตี้ติดอยู่นี่ให้มาให้เนาะครับติดอยู่ตูดมาให้ เราเลยต้องมัดแบบนี้ครับ มัดเอาเฮ็ดเองนะครับ หรือไผสิมัดจั่งใดก็ได้ครับส่วนตัวผมเฮ็ดจั่งซี้แหละครับเพราะว่ามัน ง่าย แล้วก็มันติดกระดิ่งได้นำนะครับคือที่เผลอไหมครับ ที่เผลอหม้องนี้ก็คือว่า เทื่อเอาวางเทิง หม้องวางคันชิงหลิวเนาะครับแล้วเราเผลอแบบ ปลามันกระชากออกไปจั่งซี้นะครับ ปลากระชากออกไปแล้ว เราสิบ่ฮู้นะครับเราสิบ่ได้ยินเสียง อันนี้ติดไว้ก็เพื่อให้ได้ยินเสียงอย่างน้อยๆก็กิ้งๆจักหน่อยก็ยังดีพอได้ซาวเอาคันทันนะครับ ก็นี่เนาะครับเฮ็ดเหยื่อ มีน้อยๆคือเก่าครับ ก็น้อยแหน่ใหญ่แหน่ครับช่วงปลาบ่เข้าก็ใหญ่ ช่วงปลาเข้านำๆก็เฮ็ดเม็ดน้อยเนาะครับ นี่ครับ2 เมตรครับ สิได้กลับบ้านเร็วๆครับ เดี๋ยวพยายาม ย้อนลงจุดเก่าครับเพราะว่า เอาละครับ เอาปลาตัวแรกครับปลาซิวครับ มัน ปลามันมาแล้วครับปลามันมาแล้ว แม่นสิบ่ได้ขังอะไร นี่เนาะครับ พยายามหย่อนลงหม่องเก่าเรื่อยๆเพราะว่าอย่างเนาะครับ เพราะว่า เหยื่อเม็ดนึงที่เข้าปากปลาไป มันสิเหลือเหยื่ออีกเม็ดนึงแม่นบ่ครับเพราะว่าเราใส่สองไอ้เบ็ดสองตัว มันสิเหลือเหยื่ออีกเม็ดนึง ตัวนั้นสิหลุดอยู่ซื่อนั่น สิเป็นการอ่อยน้ำในตัวครับผม แล้วปลาสิเข้าตอมเรื่อยๆนะครับ นี่เนาะครับนี่เป็น หลักทฤษฎีการตกของเพิ่นครับ ส่วนตัวผมก็ เบ็ดตัวเดียวเนี่ยครับแต่ก่อนผมตกเบ็ดตัวเดียวครับ ตกมาหลายปีแล้วครับเบ็ดตัวเดียวครับเพราะว่าสมัยก่อนเขากับเขาบ่แข่งนำเพิ่นอยู่ แต่ว่าหลังๆนี่บ่ค่อยใส่ใจมันได้ครับ ออกจากบ่อแข่งมานี่ก็ประมาณ หลายปีครับ บ่ได้นับครับ คันแม่นนับอีหลีก็สิผมว่ามันสิ10อัพอยู่ดอกครับ เผลอๆสิ16 17ปีพู้นแล้วครับเอาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆครับ ว่าสิเป็นจั่งใด เว้าพื้นว่าประวัติโดยย่อนะครับ มาแล้วครับ ปลาขาวตัวแรกครับผม โอ้ปลากินเบาครับ โอ้ปลากินเบาครับ มา ปลาขาวอีกตัวนะครับ ก็บ่ขี้ลายขี้เหร่ปานใดครับ ตัวงามอยู่ โอ้ผมว่าแล้วครับ มันอีหยังยิกยิกจักจักอยู่นี่มันบอกครับนี่แหละครับ โอ้ ปลาฟาวเนาะครับ แต่ว่าก็เอาคือเก่าครับไม่เอาครับ โอ้ เอา หาปลาใหญ่ในหมู่ปลาน้อยครับ ปลาขาวครับ นอด กลัวเสียนแต่ละตัวครับ โดนครับ ถ่ายจนเซ็งครับ อ๋อ ปลาเริ่มมาบ่ครับ มันเริ่มมาครับให้ก็เห็นครับ ปลากินเบาครับ ติดมุมปากนิดเดียวเนาะ โอ้ กว่าสิเห็นแต่ละตัวครับ คันกับโค้งบ่ปานใดครับ มันบ่นี่ปานใดเนาะครับเด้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  แอคชั่นคันครับ อ้าว ถือว่าสนุกสนานครับ นั่น เสร็จฮาวครับผม โอ้ ปลาฟ้าวครับ เอาเกลือครับ เอาครับ มาแล้วครับ ข้าวไทยครับ แม่นบ่ดอกบ่รู้เว้นครับแม่นแม่นอยู่ ครับ กับบรรยากาศเนาะครับ ลมมัดมือครับอยู่นี่ครับ ห่มอีกครับ เป็นตะนอนเว้นกันอย่างนี้ เอ้าทุนยกเนาะครับ ปลาปฏิครับ กระทายมาได้ ใส่เวลามาพอสมควรเนาะครับ แบตก็เริ่มมันนี่แน่อยู่ ผมจะได้ชาร์จแบตแล้วครับ เอาครับจังไดก็ รุ่นกันไปยาวๆครับผม จักสิเป็นจังไดเนาะครับพุ่นละครับจนกว่ากลับบ้านพุ่นละครับจนกว่าสิปิดแมตช์พุ่นละ โอ้หลังจากนี้ครับโดนเตือนครับพุ่นน่ะ โอ้ แล้วมันกินในยามไหนบู อ้าวตัวนี้งามอยู่ครับ ผมว่าผมสิย้ายหม่องอะไรครับ เอาทรงสิได้ย้ายอีหลีครับเพราะว่าหม่องนี้ปลาเริ่มห่างเนาะครับ ที่แรกก็ว่าสิเปลี่ยนแล้วเนาะครับ เปลี่ยนใจครับ นั่งซิดมันอยู่เลยครับ อ๋อครับนี่ครับ ก็เริ่มมาเริ่มมีแล้วครับ เอาครับ โอ้ ปะ หลุดไปไหมครับโอ้ปลาอย่างน้อนี่เนาะ เสียดายเด้ ทุ่นขยับนิดเดียวเนี่ยครับโอ้ ปลากินเบาอีหลีครับ เอา สิกินเบากินค่อยกินนักจังไดก็ย่าเถาะ สะสมแต้มครับ หรือว่าปลามันสิเริ่มมากินช่วงบ่ายเนาะครับ บ่รู้คือกันครับผม ก็ลุ้นๆเบิ่งอยู่ครับ มันสิกินช่วงบ่ายจั่งซี้บ่ ทุ่นขยับอยู่เดียวครับ ขยับนิดเดียวอีหลีครับ จมลงละ ยกละ แต่ว่าเดินเนาะครับทุ่นเดินครับโอ้ เอาครับย้อนเยื้องไปแล้วเนาะครับ มึงเด้อ โอ้ยตายแล้ว ปลากินจังหวะนี้เด้อครับโอ้ยบาเอ้ยเอ็นพันหางทุ่นครับเมื่อกี้ครับ โอ้ยตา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 ย เอาเบิ่งกันไหมครับ เมื่อกี้พลาดครับ มากินตอดไม่ดู ท่วงยกแม่ครับ โอ้ บ่เห็นปลาแต่ละตัวครับ มันถ่ายเป็นซิงครับ ครับ ภารกิจให้ปลากลับบ้านให้แม่ครับ โอ้ เอียงล่ะครับ ปลาเอียงยังบ่รู้ครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ให้มันถือท้องมันติโอ้ ครับ นี่ครับ โอ้ ผมว่าอยู่มันกินแบบเบาๆไหมครับ ชิกชิกชักชัก อยู่ดิ เอา ไปแป้งครับ เนาะครับ เข้าปลาครับ เต็มฝ่ามือครับ ไซส์นี้ก็ถือว่า ใหญ่เนาะครับสำหรับปลาห้วยสงครามทั้งผมครับ ปลาอีแป้งใหญ่ครับนี่ครับ มัน โอ้กินเบาเนาะครับ กินเบาอีหลีครับ ติดสายชาร์จเนาะครับ ได้ให้เบิ่งแอคชั่นกันบ่ได้ครับ กินเบาครับกินเบาครับ เอาครับ แม่นปลามันกินช่วงนี้เนาะครับ บ่รู้คือกันครับ แต่ว่าก็เอาเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ ปลานี่เห็นกินยกทุ่นยกเลยครับผมจักสิว่าจั่งใดเนาะ ปลามันคือปลาขาวไทยแหมครับ แต่เอิ้นปลาหยังดอกครับผมก็บ่รู้คือกัน ครับ สะสมแต้มครับ หรือว่าปลามันกินช่วงบ่ายนี่ก็บ่รู้คือกันเนาะครับ แต่ว่ามันกินเบาๆไหมครับปลาไหม เนี่ยปลาตอนแล้วที่นี่ครับ ทุ่นลงนี่ แต่ว่าบ่รู้ว่าปลาหยังครับ ที่แม่นปลาน้อยลากเหยื่อลงครับนั่น เอาบ่น้อยแล้วครับบ่น้อยแล้วบ่น้อยแล้ว แอคชั่นคันเนาะครับ บ่น้อยแล้วครับ เมื่อกี้มันติดสายชาร์จนะครับมันก็เลยอันนี้ครับ นะครับ บ่รู้กันครับปลาหยังครับ สิน้อยใหญ่บ่รู้กันครับ แต่ว่าอยากให้เห็นคันครับ โอ้ ตัวเบ็ดน้อยอ่อนน้ำนะครับ ก็เลยต้องสู้มันแหน่หน่อยนึงครับ โอ้ปลายังนี่ โคตรแทะ โอ้โห โอ้ยของอันนี้เนาะครับปะนี่ โอ้ โอ้ยตายละ ปลายังอยู่อยู่เดียบ เอา ก็ติดงานี่แม่ครับ เอาโอ้หลุดครับผม ผมอุตส่าห์ว่าผมเฮ็ดดีแล้วเด้ โอ้พลาดเนาะครับเอาบ่เป็นหยังครับ ก็ น่าสิเป็นปลาอีแป้งใส่เมื่อกี้แหละครับผม ที่หลุดไปเนาะครับ ถ้าบ่ติดงามาแห้งก็สิไคอยู่ บ่เป็นหยังครับ ปลายังหลายอยู่ครับในน้ำครับ นี่ยศลงกระเล่นแล้วดินี่ครับ มันปลาขาวของปลาซิวดอกครับบ่รู้กันครับ ช่วงนี้น้ำเริ่มนิ่งเนาะครับ ตามสังเกตเบื้องนี้คือ มื้อนี้คันจังว่าล้มปลาบ่ค่อยกินครับ นิ่งๆแม่ครับ ปลาจังเสียวนั่น เอายีเลยครับ โอ้ยสิแม่นอีหลีครับ ไปอีเก่งอีหลีครับ กะมังครับ ตกได้เต็มกระมังครับผม ที่มาของปลากระมังเนาะครับ นี่ครับ กับฝ่ามือใส่กำลังงามครับ ตากแห้งครับ นี่กันจังว่าลมมาสิเนาะครับ บ่ค่อยนี่ครับทุนยกเด้เมื่อกี้โอ้ เมื่อกี้ก็วัดวืดเนาะครับ นี่เริ่มลมเริ่มเบาแล้วครับ มันปลามันมากินช่วงนี้แหละครับช่วงลมเบาๆนิ่งๆนี่แหละ โอ้ มันนิ่งแล้วครับลมเลย อ้าว บ่เป็นหยังครับ เราก็ลุ้นไปเรื่อยๆครับผม สงครามยังบ่จบครับ ตอนนี้ก็เพิ่งสิจักโมงเนาะ เพิ่งสิบ่าย 2ครับ ผมว่ามัน 3-4 โมงแลงแล้ว ยังมีเวลาอีกเยอะครับ มาอีกแล้วครับ อ้าว ขาวครับ แสงงาม กินเบาเลยครับ ทุ่นขยับอยู่เด้ แต่ว่าขยับแบบน้อยๆครับ ขนาดว่าผมเฮ็ดข้อถี่เลยนี่ครับ แบบอ่านทุ่นง่ายๆนะครับ แบบคือขยับหน่อยเดียวคือเห็นข้อสีเลยนี่ครับ นี่ถือว่าเบาอยู่ครับ สำหรับข้อทุ่นของผมเลยครับ ก็ผู้ใดว่างก็มาครับ ห้วยสงครามครับ หมายฟรีครับ ตกได้ตลอดครับ ตลอดปีครับ นั่น เอา น่าสิเป็นปลาอีแป้งครับ แม่นอีหลีครับ นั่นเด้ แต่หางน้ำดิ้นผากๆ ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วครับ เอา หลุดไปเนาะครับ บ่เป็นหยังครับ มื้อนี้ปล่อยปลาสองตัวเนาะครับ ปลาตัวใหญ่ด้วย <laughs> ปลาอีแป้งตัวหนึ่งเนาะครับ ที่เห็นไปที่หลุดไปเมื่อกี้แล้วก็ตัวที่ว่าไปค้างง่าไม้เนาะครับ โอ้ พลาด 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 บ่เป็นหยังครับ มื้อหน้าจั่งหาสวิงมาตักเอาเนาะครับ ผมพลาดเองแหละที่บ่เอาสวิงมาเนาะครับ จั่งซี้ก็มีครับ อันนี้สิเก็บเบ็ดติดซื่อๆเลยครับ ฟุกครับ ดอกนี้ฟุก ถือว่าเข้าปากนะครับ ฟุกแบบเข้าปากครับ โอ้ กระโดดขึ้นมาเลยเนาะครับ อ้าว สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับ กินเบาครับ กินเบาครับ เส้นเฮาคือเก่าครับ โอเคครับบ่ได้ปลาเนาะครับเอาผมขอเก็บปลาไว้หน่อยครับ เอา ลืมไปว่ามันติดสายชาร์จเนาะครับ เอาเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ จะแม่นปลาอีแปงครับ สู้ดีๆจังซี่ครับโอ้แม่นอีหลี บ่แม่นจ้อยครับ ครับผมก็เหมาะสม กับเวลาเนาะครับตอนนี้ก็ บ่าย 3:15ครับผมอยากอยู่ ค่ำมื้อนี้อีกหน่อยอยู่ดอกครับแต่ว่ายากเนาะครับ ยากได้กลับบ้านครับผม ก็ เหยื่อเนาะครับยังเหลืออยู่ เอามาตกมือกันได้ครับ สำหรับเหยื่อครับ ผมผสมมา แต่เมื่อวานแม่ครับเหยื่อตัวนี้ ก็ใส่ถุงยางไว้ครับใส่ถุงหิ้วถุงแกงเส้นไว้ เข้าตู้เย็นเนาะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งปลากันครับผม นี่เนาะครับสำหรับปลามื้อนี้ครับ ก็ บ่ถือว่าน้อยบ่ถือว่าหลายครับ ก็ เร็วแรงครับ พอให้ผู้เฒ่าเพิ่น ได้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะครับ ครับผมก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ รับชมเนาะครับ สำหรับผู้รับชมสำหรับผู้ให้กำลังใจติดตามเรื่อยมาก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณครับ